กินข้าวเช้ากัน วันนี้ได้ ผัดผักกะหล่ำที่เอาไปจากวัด ใส่ปลาแห้ง แล้วก็ไข่ต้ม ใส่ปลาแห้งที่เณรเอามาฝาก โอปลาซิวน้อย ที่เณรมาฝากจากเขื่อนลำปาว อ่ะ กินเลย อืม สุด เค็มไปหน่อย อืม คนเลยจะกัน จะอร่อย อืม สุดจริง
เอา คือว่าสอบ
มา สอบแล้วแล้ว
ฮะ
สอบแล้วแล้ว
บ่ได้เอาอิหยัง
สอบแล้วแล้ว สอบแล้วแล้วตอนเช้าไหม
เอาคือสิเสียเดี๋ยวว่ามันวิชาบ่ได้มาอยู่
แค่ยี่สิบข้อบ่มาก็เอาวิชาอื่นแล้วเสียบ
ถ้าไปพิมพ์อยู่ล่างนี่นี่
เจ้าคือบ่มาปริ้นอยู่นี่ คือบ่ส่งมาให้อาจารย์
เอาพวกนี้อาจารย์บอกว่าอันวินใส่เลยนะครับเราเอา
เอ้า หมายถึงว่าปริ้นหน้า
สั่งร้านเขาเฮ็ดด้วยว่า
ถ้ามันบ่มีก็เอามาปริ้นโรงเรียน
เปิดสี่รถอันนี้ อันซ่องโอ้
หมายถึงคนมีปริ้น
อ๋อ
ก็บ่ถาม เสียงอะไรอย่าง
มีจักวิชา
ไปขอเบอร์กับแม่มาเด้อ เด้อ
ครับ
บอกว่าปริ้นข้อสอบบอกเพิ่นเอาบิลมีบิลบ่ล่ะ
มี
เออนี่แหละของโรงเรียน
คือกินใส่ถาดใหญ่
อืม
ก็สันดีกับสารมันขอสอบว่าไว้นี้นะครับ
เออเดี๋ยวอาจารย์จัดการ
เอามือสอบสอบวิชาเดียวทำดิ
วิชาเดียวยี่สิบข้อหนึงก็เลยเร็ว ของพี่ ของพี่ตะวัน แต่เรื่องของพี่ตะวันสอบก่อน ของที่มันไม่ทันเห็นนี่นวลนะ พี่ไม่ไปเที่ยวสอ
ผมบอกว่าได้เที่ยวอาจารย์อยู่ว่า
นี่หน่อยว่าพี่เชยไม่อยู่
หืม
พี่ตะวันว่าของพี่เตไม่อยู่ ไม่ว่าจะไปเที่ยว
ว่าอยู่ ภาษาไทยสุขาแล้วก็การงาน
โอเค
ฝากบินไว้กับอาจารย์นี่แหละเอา
เดี๋ยวบอกมันมาให้
เอาเงินไปให้ผมก็ได้
อืมเดี๋ยวบอกมันมา
เดี๋ยวผมสิเขามาช่วงบ่ายนะครับโอเคเพราะว่ามันมีงานศพอยู่วัดอยู่
โอเคไปเลยไม่เป็นไรมีปัญหา
ที่ไม่ได้แซ่บทางเนาะ
อ่ะอย่างนั้นแซ่บเนาะ สุด บาย